ที่เขาถาง
ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีแฟนๆ FC ทุกท่านนะครับ คืนนี้ก็พาน้องมาโนชมาส่งแม่แม่ FC เข้านอนนะครับ วันนี้น้องมาโนชมาส่งแม่แม่ FC เข้านอน มาดูความน่ารักของน้องกันนะครับ นี่ก็น้องใหม่นะครับ น้องชายของมาโนชนะครับ มาโนชจะบวกพ่อแล้วครับ ดูหูนะครับ หูกลางเลยนะครับ ชาร์จแบตอยู่ครับ เติมพลังอยู่นะครับ แบตหมดครับ
เขานอนใน เอานั่นน่ะ
มาจากนู่นแล้วก็เพิ่งเดินมาจากนู่น วันนี้ตะเมขึ้นนานวะ นี่ก็น้องน้ำว้านะครับ ยังไม่นอนเลยนะครับ นี่ครับพลายนพเก้านะครับ คืนนี้ยังไม่มีตัวไหนนอนเลยนะครับ คืนนี้ก็พาน้องๆ พาเด็กน้อยมาส่งแม่ FC นะครับ มาส่งแม่ FC เข้านอน
ไม่เล่นด้วยแล้วนอนนอน คุยออกเลยยาว ยาว อันนี้ เลยไปไหนมันไม่สบาย
กินนมเก่งมากเลยนะครับ มาโนช กินเยอะด้วยครับ กินนมเยอะแล้วเก่งด้วยนะครับ ช้างกินนมได้เยอะๆ กินนมเก่งๆนี่แข็งแรงนะครับ แข็งแรงและฉลาดเร็วมากนะครับ กินอิ่มแล้วก็จะนอนแล้วนะครับ กินนมอิ่มไปแล้วครับ ทีนี้ก็จะเข้านอนแล้วนะครับ คืนนี้ก็พามาส่งแม่ๆนะครับ แม่ๆทุกท่านนะครับ เข้านอนนะครับ วันนี้พามาโนชมาส่งแม่ๆ FC ทุกท่านเข้านอน ฉลาดแล้วก็ขี้อ้อนนะครับ มาโนชอ้อนเก่งครับ อ้อนเก่งแล้วก็ขี้เล่นเลยครับ ดูพุงข้างหน้านะครับ พุงข้างหน้าใหญ่มากนะครับ สมแล้วกับเป็นช้างพลายนะครับ ครับ ดูน้องน้ำว้านะครับ น้องน้ำว้าก็อยากมาเล่นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน้องน้ำว้าดีกว่าครับ นะครับ น้องน้ำว้า น้องน้ำว้าก็ยังไม่นอนเลยนะครับ รอพ่อมีมานะครับ รอพ่อควานมานะครับ น้องน้ำว้า นี่ก็พลายนพเก้าครับ คืนนี้เด็กน้อยนอนดึกครับ น่าจะเปลี่ยนเวลานอนนะครับ อาจจะไปนอนประมาณ 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนนะครับ อันนี้ก็กินอิ่มแล้วครับ กินอิ่มแล้วก็นอนแล้วครับ มาโนชครับ กินอิ่มก็เอนตัวนอนแล้วนะครับ ดูท่านอนครับ หลับแล้ว นอนแล้ว กินนมอิ่มแล้วครับ อีไปปลุกลูก ลุกอีก การปลุกลูกนะครับ คือแม่เขาจะเป็นห่วงลูกนะครับ จะยังไม่ให้ลูกนอนนานนะครับ อ้าย มาแล้ว อาลาบ่นอนวะ ฮะ ฮะ อาลาบ่นอนวะ อาลาคือบ่นอน ถูเหล็กจนหัวเหลี่ยมเบิดแล้ว เฮ้ย <laughs> อะขอล้อ เออ ไปถูอิหยังมากมาย โนด ถูจนหัวเหลี่ยมเบิด หน้าผากเหลี่ยมเบิดแล้ว ไป ไปนอนไป ไป ไป ไปนอนไป ดูใบหูครับ ดูหลังครับ หลังโค้งก้านกล้วยเลยนะครับ ดูงวงครับ งวงข้างหน้านะครับ งวงใหญ่มากครับ ดูโพรงนะครับ โพรงด้านหน้านะครับ โพรงอากาศ โพรงหายใจนะครับ ใหญ่มากครับ ดูครับ รูปทรง หางตรงด้วยนะครับ ช้างเข้าตำราเลยนะครับ ไม่มีผิดตำราเลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะของช้างดีนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอนตัวนอนแล้วนะครับ น้องง่วงแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปพักผ่อนด้วยนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ นี่ก็จะให้น้องพักผ่อนเหมือนกันนะครับ FC ทุกท่านก็ตื่นขึ้นมาก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ